อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมารับประทานอาหารที่ร้านกินลมชมปลาแปดริ้วฉะเชิงเทราเดินทางมาไม่ยากเลยนะคะ เรามาคุยกับเจ้าของร้าน คุณสุชาติธนผลเลิศพี่เอสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สมกับชื่อร้านเลย กินลมบรรยากาศเลิศมากริมแม่น้ำบางปะกง แล้วชมปลาไม่ได้ชมอย่างเดียว รับประทานปลาและกุ้ง เมนูวันนี้กินลมชมปลาแปดริ้วฉะเชิงเทราภูมิใจนำเสนออะไรจ๊ะ
เอาอย่างแรกวันนี้ก็กุ้งแม่น้ำเผาครับใส่กุ้ง3ตัวโลนำมาเผาให้สุกพอดีมันยังเยิ้มนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดทำด้วยพริกขี้หนูสวน
ค่ะ
มะนาวแท้
ค่ะ
ตามสูตรของทางร้าน
เนื้อฟูมาก โดยเฉพาะน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดแซ่บเลยนะจ๊ะ ไปต่อค่ะ
ผ้ากุ้งแชบ๊วยเราใช้กุ้งทะเลธรรมชาติครับนำมาย่างไฟอ่อนๆแล้วก็ยำ กับเครื่องเทศสมุนไพรตะไคร้หอมแดงพริกขี้หนูพริกเผา
หอมมากและเยอะมากเครื่องสมุนไพรอยากให้ชิมไปเมนูที่3
ครับ ชูชีปลาค้าวครับใช้ปลาธรรมชาติจากแม่น้ำบางปะกงเนี่ยตัวใหญ่ๆหั่นแว่นไปนึ่งแล้วมาราดด้วยน้ำฉู่ฉี่
ค่ะ
ที่ใช้น้ำพริกแกงเนี่ยเป็นสูตรของทางร้าน
คุณจะเป็นฉู่ฉี่กุ้งก็ได้ ฉู่ฉี่ปลาก็ได้ หรือฉู่ฉี่ปลาอย่างอื่นก็ได้ ยังไม่จบ แห่เกินเมนูนี้แนะนำ
แหกกึ้นนี่ของทั้งเราเนี่ยจะใช้กุ้งโอคักคือกุ้งทะเลแกะเนื้อล้วนๆห่อด้วยฟองเต้าหู้
ค่ะ
แล้วไปนึ่งเสร็จแล้วก็เอามาทอดจิ้มกับน้ำบ๊วยเจี่ยเป็นสูตรของทางร้านรสชาติหวานกลมกล่อมหอมครับ
ยังไม่จบ เราไปปลาช่อนกันสิจ้าเฮีย
ครับแกงส้มแปะซะปลาช่อนไหลบัว
ค่ะ
ใช้ปลาช่อนธรรมชาติปลาช่อนนานะฮะนำมาทอดราดด้วยน้ำแกงส้มส่วนน้ำพริกแกงส้มเนี่ยทางร้านปรุงเองครับ
ค่ะ
พร้อมกับไหลบัว
เห็นไหมที่ร้านกินลมชมปลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงส้มแปะซะ ฉู่ชี หรือจะเป็นพล่าหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดทุกอย่างจะปรุงเครื่องเองหมด สดใหม่วันต่อวัน ร้านเปิดกี่โมงแล้วมีบรรยากาศแบบไหนบ้าง
วันธรรมดานี่จะเปิด 10 โมงเช้า
ค่ะ
ส่วนวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยจะเปิด 9 โมงครึ่งเราของเรามีทั้งด้านริมแม่น้ำบางปะกงบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็ห้องแอร์
ค่ะลีขอการันตีให้กินลมชมปลาแปดริ้วฉะเชิงเทราเป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน กินลมชมปลา ตั้งอยู่ที่ถนนสันประสาทอำเภอแปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทราร้านอยู่ใกล้กับโรงเรียนเซนต์แอนโทนี โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ กินลมชมปลา เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนน ก็จะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร 10% เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มกราคม 2568 ครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อน และสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ